กรดไหลย้อนคือโรคที่เกิดจากกรดหรือน้ำย่อยในกระเพาะอาหารไหลย้อนกลับเข้าไปในหลอดอาหารจนทำให้เกิดอาการอักเสบของหลอดอาหารหรือแผลที่หลอดอาหาร จากการสำรวจประชากรโลกในจำนวน 100 คนจะพบผู้ป่วยที่เป็นโรคกรดไหลย้อนได้มากถึง 33 คน และยังสามารถพบได้ในทุกเพศทุกวัยตั้งแต่เด็กเล็กไปจนถึงผู้สูงอายุซึ่งโรคนี้เป็นอีกโรคหนึ่งที่สร้างผลกระทบในการใช้ชีวิตประจำวันด้วยอาการที่ทำให้รู้สึกไม่สบายตัวอย่างอาการแสบร้อนบริเวณอกและลิ้นปี่ เรอเปรี้ยวท้องอืดอาการจุกบริเวณลำคอขมในปากและคอไอเรื้อรังมีเสียงแหบสำลักน้ำลายเวลานอน และถ้าหากปล่อยทิ้งไว้โดยไม่เข้ารับการรักษาก็จะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งหลอดอาหารได้อีกด้วย โรคกรดไหลย้อนเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุไม่ว่าจะเป็นการบีบตัวได้น้อยลงของกระเพาะอาหารและหลอดอาหารส่งผลให้อาหารและน้ำย่อยคลุกเคล้ากันนานเกินไปจนเกิดแรงดันย้อนกลับทำให้อาหารและน้ำย่อยกลับเข้าสู่หลอดอาหารหรือจากการที่หูรูดส่วนปลายของหลอดอาหารปิดไม่สนิททำให้เกิดการดันกลับของอาหารและน้ำย่อยซึ่งสาเหตุนี้มักเกิดขึ้นในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีการเสื่อมของร่างกายตามวัยที่หูรูดไม่สามารถทำงานได้อย่างเป็นปกติ นอกจากนี้ยังมีสาเหตุอื่นๆอย่างความเครียดภาวะอ้วนหรือการตั้งครรภ์ที่ทำให้เกิดอาการกรดไหลย้อนได้เช่นกัน นอกจากสาเหตุที่เกิดจากการทำงานผิดปกติของอวัยวะในระบบทางเดินอาหารแล้วก็ยังมีสาเหตุที่เกิดขึ้นจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตของคนเราทั้งการนอนทันทีหลังจากรับประทานอาหารการทานอาหารรสจัด การทานอาหารมื้อใหญ่หรือมื้อดึกการดื่มชากาแฟเป็นประจำการดื่มเหล้าสูบบุหรี่และการทานอาหารที่เร่งรีบเกินไป ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นปัจจัยเสี่ยงที่เพิ่มมากขึ้นในปัจจุบันและยังเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดอาการกรดไหลย้อนได้อีกด้วย ในการรักษาโรคกรดไหลย้อนนั้นมีอยู่ด้วยกันหลายวิธีเริ่มจากการปรึกษาแพทย์เพื่อดูอาการจากนั้นแพทย์จะทำการรักษาด้วยการให้ยาลดกรดที่จะช่วยลดการหลั่งของกรดในกระเพาะอาหารแต่สำหรับผู้ป่วยที่มีอาการเรื้อรังหรือผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงอาจถึงขั้นต้องผ่าตัดเลยทีเดียว ถึงแม้จะรักษาให้หายหรืออาการดีขึ้นแล้วโรคนี้ยังสามารถกลับมาเป็นได้อีกหากผู้ป่วยยังมีพฤติกรรมเสี่ยงอยู่เหมือนเดิมดังนั้นนอกจากการรักษาที่ถูกวิธีก็ควรมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตควบคู่ไปด้วย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกรีนเคอร์มินด้วยสารสกัดสำคัญทั้ง 3 ชนิด ประกอบไปด้วยขมิ้นชัน บรอกโคลี และพริกไทยดำ ซึ่งสารสกัดในขมิ้นชันมีสารสำคัญอย่างเคอร์คูมินอยด์ที่มีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบ และเร่งการสมานแผล ช่วยในการขับลม และกระตุ้นการหลั่งของสารในการเคลือบกระเพาะอาหาร ช่วยบรรเทาอาการกรดไหลย้อน ท้องอืด ท้องเฟ้อ ส่วนสารสกัดจากบรอกโคลีมีฤทธิ์ในการต้านเชื้อแบคทีเรีย ช่วยปรับสมดุลลำไส้และระบบการขับถ่าย สารสกัดพริกไทยดำที่สามารถต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยบำรุงตับ บรรเทาอาการแน่นท้อง จุกเสียด เมื่อสารสกัดทั้ง 3 ชนิดทำงานร่วมกัน จะช่วยให้การทำงานของระบบทางเดินอาหารทำงานได้ดีขึ้น พร้อมต้านการอักเสบ และเข้าแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุด กรีนเคอร์มิน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีสารสกัดจากขมิ้นชัน ช่วยดูแลผู้ป่วยที่มีอาการกรดไหลย้อน กระเพาะอาหารอักเสบ รวมถึงผู้ที่มีภาวะอาหารไม่ย่อย ให้สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจอีกครั้ง ปรึกษาปัญหาสุขภาพและโรคกรดไหลย้อน คลิกหาเรา